สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลัลวีคำโสภา นจพ.ของนางพิสมัยศรีโคตรวันนี้เราจะมาชมการทำงานของผู้พิการของเรากันค่ะ วันนี้รายการนจพ.พาทัวร์จะนำท่านทั้งหลายสู่ ที่ทำงานของคุณครูพิสมัย ตึกนี้เป็นอาคารเรียนอนุบาล โรงเรียนบ้านผาขามของเรา ซึ่งคุณครูพิสมัยของเราทำหน้าที่ผู้ช่วยครูนะคะ ตอนนี้ คุณครูพิสมัยอยู่ในตึกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของ คุณครูพิสมัยกันค่ะ มาเลย ถึงที่ทำงานของคุณครูใหม่กันแล้ว ผู้ช่วยครูของเรานะคะ ไปดูกันว่าจะเข้มแข็งจะทำงานมีความสุขแค่ไหน ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะน้าไหม โอ้ โอ้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังจะพาเด็กๆพับที่นอนค่ะ
โอ้พับที่นอนโอ้ตื่นนอนแล้วจะกลับบ้านเหรอคะ
ค่ะทำตามที่นอนนะคะเอาพับเลย
โอ้พับที่ลูกทำตามคุณครูไหมเลย
เอาพับเลย
ทำตามพับจากที่เราน้าไหมส่งเด็กๆกลับบ้านหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
เตรียมของให้เด็กกลับบ้านหมดแล้ว เรามาเยี่ยมกันว่าโต๊ะทำงานแล้วก็หลังกิจกรรมที่ลูกๆกลับบ้านแล้วน้าไหมทำอะไรต่อ มีอะไรที่เราต้องทำต่อไหมคะ
ค่ะก็เก็บโต๊ะค่ะแล้วก็รักษาความสะอาดเพื่อเตรียมใบงานที่จะให้ลูกๆพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ
เอาพรุ่งนี้โอเคพรุ่งนี้
ค่ะ
แล้วทีนี้น้าใหม่มาทำงานกับเรากี่ปีแล้วนะคะ
7 ปีละค่ะเข้าปีนี้ค่ะ
7 ปี 7 ปีกับบริษัทนี้
บริษัทของ DKS อยู่5 ปีค่ะ
5 ปีที่
ค่ะ
DKSS นะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ก่อนที่จะมาทำก็ชีวิตลำบากค่ะทำงานไกลบ้านแต่ว่าเวลาหลังที่ทำงานอยู่นะคะชีวิตดีขึ้นค่ะมี ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมีเงิน
เปลี่ยนแปลงมี
ค่ะมีเงินที่จะ
เงินที่เลี้ยงดูบุคคลในครอบครัว
ค่ะส่งลูกเรียน
มีเงินส่งลูกเรียนนะคะ
ค่ะ
ลูกคนโตเรียนลูกคนทั้ง3 คนเลย
กลางทั้ง 3คนเลยค่ะ
แล้วก็มีเงินดูแล
พ่อที่สูงแล้วก็พี่สาว
จากคุณพ่อเป็นผู้สูงอายุแล้วก็พี่สาวเป็
สติไม่สมประกอบ
นผู้พิการด้านสติปัญญาเนาะ
ค่ะ
สติปัญญารับยาจิตเวชค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่านับเป็นสิ่งที่ดีนะคะน้าหมายขาค่ะ เดี๋ยวเราน้าหมายได้รางวัลนี้ค่ะ มากับคุณครูหมีตรงนี้มาตรงนี้นะคะ จากงานที่ทำในแต่ละวันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับหัวหน้างานโดยตรงของน้าหมายกันคุณครูสุภาพรนะคะ คุณครูสุภาพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ จากน้าหมายมายืนตรงกลางน้าหมายมายืนตรงกลางตรงนี้ จากการที่เราได้รับสนับสนุนจากบริษัท DKSS นะคะ ส่ง น้าไหมซึ่งเป็นผู้พิการมาเป็นผู้ช่วยคุณครูมีผลดีกับองค์กรของเราไหมคะ
อ๋อดีมากๆเลยค่ะ
ดี
คือน้าใหม่ก็ช่วย ดูแลเด็กนะคะ
ดูแลเด็กได้ดีใช่ไหมคะ
เตรียมค่ะเตรียมสื่อ
เตรียม
ในการสอนค่ะจัดเก็บเด็กในระหว่างที่คุณครูสอนด้วยนะคะ
ค่ะเก็บเด็กช่วยเตรียมใบงาน
ค่ะ เตรียมใบงานค่ะความสะอาดห้องค่ะ
ความสะอาดตาม แสดงว่า ตำแหน่งนี้ยังสำคัญกับองค์กรของเรามากๆน้าไหม นะคะขอบคุณบริษัทที่ให้การสนับสนุนเรานะคะขอบคุณบริษัทนะคะแล้วก็คาดหวังอะไรต่อนะคะน้าไหมพูดได้เลยค่ะ
ค่ะดิฉันก็ขอขอบพระคุณบริษัท DKSS ประเทศไทยจำกัดค่ะที่ให้การสนับสนุนดิฉันได้เข้ามาทำงานในหน่วยงานโรงเรียนบ้านผาขามค่ะสิ่งที่เป้าหมายที่ดิฉันคาดไว้ก็คือดิฉันขอได้ทำงานอยู่ที่หน่วยงานโรงเรียนบ้านผาขามไป นานๆค่ะและก็
ขอโอกาสนะคะขอโอกาสนะคะค่ะโรงเรียนบ้านผาขามของเราขอขอบพระคุณบริษัท
ขอโอกาส ค่ะ
DKSS ขอบพระคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเราก็เช่นกันกับน้ำไหมค่ะยังต้องการโอกาสค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ